สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nicha Around the World Cooking by Tuck Kitchen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตักจะชวนทุกคนมาทำเครื่องดื่มร้อนที่เรียกกันว่าชาบัวหิมะนั่นเองค่ะ หากทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนำบัวหิมะที่เราได้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ บัวหิมะที่ตักใช้ในคลิปนี้จะเป็นบัวหิมะที่ปลูกในประเทศอังกฤษนะคะ ลักษณะหน้าตาของเขาอาจจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกว่าจากที่ไทยค่ะ วิธีการล้างบัวหิมะก็ล้างด้วยน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ เพราะว่าบัวหิมะเขาเป็นพืชที่อยู่ใต้ดินนะคะ เวลาที่เราจะนำหรือว่าขุดเข้ามารับประทานเนี่ย ก็จะมีเศษดินติดมาด้วย ดังนั้นให้ทุกคนล้างสองน้ำนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดบัวหิมะเรียบร้อยแล้ว ก็นำเข้ามาปอกเปลือกออกแบบนี้ค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ บัวหิมะที่เราปลูกในประเทศอังกฤษ หลังจากที่เราปอกเปลือกเขาออกมาแล้วนะคะ ลักษณะของสีรสชาติเนื้อสัมผัสก็คือเหมือนกับที่เราปลูกที่ไทยเลยค่ะ ต่างกันก็แค่เราปลูกคนละประเทศแค่นั้นเองค่ะ เมื่อปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องนำไปล้างน้ำแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะเสียคุณค่าทางการนำไปทำชาค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมานะคะ ก็เป็นการนำเขามาซอยสไลด์บางๆค่ะ ลักษณะที่ตักซอยสไลด์นะคะ ก็จะอยู่ประมาณที่ 1 มิลลิเมตรหรือ 2 มิลลิเมตรประมาณนี้ค่ะ แต่ละชิ้นที่ตักซอยหรือว่าสไลด์ลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะขนาดที่ไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวมันมีที่มาหรือสาเหตุยังไง เดี๋ยวเราดูจนจบคลิปนะคะ แล้วตักจะเฉลยให้ทุกคนฟังว่าทำไมแต่ละชิ้นที่ตักสไลด์ออกมาเนี่ยถึงมีลักษณะขนาดที่ไม่เท่ากันค่ะ แต่โดยรวมประมาณนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 มิลลิเมตรหรือ 2 มิลลิเมตรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราสไลด์บัวหิมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนนำถาดค่ะที่มีตะแกรงรองแบบนี้นะคะ แล้วนำแผ่นฟอยล์นะคะ มาวางทับบนตะแกรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำบัวหิมะที่เราสไลด์ไว้มาจัดเรียงวางบนแผ่นฟอยล์ค่ะ วิธีการจัดเรียงก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะคะ จัดเรียงโดยที่เขาไม่ทับกันค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำเข้าเตาอบเนี่ย เขาจะได้แห้งทั่วถึงกันทุกแผ่นค่ะ ในขณะที่เราจัดเรียงบัวหิมะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ทุกคนเตรียมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ สัก 10 นาทีค่ะ อุณหภูมิของเตาอบที่เราจะใช้อบครั้งแรกอยู่ที่ 140 องศาซีค่ะ จัดเรียงบัวหิมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการนำบัวหิมะเตรียมเข้าเตาอบค่ะ การอบครั้งแรกนะคะ เราจะอยู่ที่ 40 นาทีค่ะ ใช้ไฟอบในอุณหภูมิ 140 องศาซีค่ะ แต่เทคนิคในการอบบัวหิมะนะคะ ให้ทุกคนนำกระดาษไขค่ะ หรือว่ากระดาษที่เราใช้รองทำขนมเค้กหรือเบเกอรี่นี่แหละค่ะ ตัดกระดาษนะคะ ให้มีขนาดที่พอดีกับตะแกรงหรือว่าถาดที่เราใช้รองบัวหิมะค่ะ จากนั้นนะคะ วางทับที่ด้านบน แล้วก็ใช้มือนะคะ รีดให้เขาเสมอกับตัวบัวหิมะที่เราสไลด์แล้วก็วางเรียงเอาไว้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกๆถาดเลยค่ะ เพื่อป้องกันคุณภาพในตัวของบัวหิมะไม่ให้ถูกระเหยออกไปค่ะ เวลาที่เรานำไปทำชาบัวหิมะนะคะ คุณภาพหรือสรรพคุณของเขาก็ยังคงอยู่อย่างเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเราอบครั้งแรกที่ 40 นาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่การอบครั้งแรกผ่านไป 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบัวหิมะของเราจะมีลักษณะเป็นแบบไหนค่ะ และนี่ค่ะทุกคน ในส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ บัวหิมะที่มีสีคล้ำหน่อยก็คือเป็นบัวหิมะที่เราสไลด์บางหน่อยค่ะ หรือประมาณ 1 มิลลิเมตรค่ะ ในตัวที่ยังไม่เกิดสีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะต้องนำมากลับด้านค่ะ เพื่อให้ทั้งสองด้านของเขาเนี่ยมีความแห้งที่เสมอกันค่ะ และในเรื่องของสีก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคน และในส่วนที่ทุกคนสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนสามารถเก็บเขาออกมาได้เลยค่ะ เพราะว่าเกิดจากที่เราสไลด์เขาบางกว่าชิ้นอื่นๆนะคะ เขาก็เลยมีความแห้งไวค่ะ แล้วสีเขาก็เริ่มเปลี่ยนไวมากกว่าชิ้นอื่นค่ะ ให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ทุกๆถาดที่เราเข้าอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ สำหรับวิธีการอบครั้งที่2นะคะ เราจะอบอยู่ที่ 30 นาทีค่ะ และลดอุณหภูมิอยู่ที่ 100 องศาซีค่ะ และการเข้าอบครั้งที่2นี้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องนำกระดาษไขปิดที่ด้านบนแล้วค่ะ สามารถเปิดออกแล้วก็อบได้ตามปกติเลยค่ะ การอบครั้งที่2ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ลักษณะหน้าตาของบัวหิมะหรือว่าชาบัวหิมะที่เราทำเองแบบโฮมเมดนะคะ ก็ออกมาหน้าตาลักษณะแบบนี้ค่ะ จะให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยน แล้วก็เขาก็จะบางลงแบบนี้ แล้วก็แห้งด้วยค่ะ สำหรับบัวหิมะที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ตักอยากให้ทุกคนลองสังเกตดูค่ะ คือเป็นบัวหิมะที่ตักสไลด์ให้หนากว่าปกตินะคะ และก็ใช้เวลาอบที่นานกว่าปกติที่ตักให้ไว้ก็คือ 1 ชั่วโมง 30 นาที หรือว่า 90 นาทีที่เราอบค่ะ สังเกตดูนะคะว่าชิ้นปกติที่ตักสไลด์ 1-2 มิลลิเมตรเนี่ย เขาจะมีสีที่จางกว่า ในส่วนที่ตักสไลด์ให้หนากว่า แล้วก็อบนานกว่า เขาจะมีสีที่เข้มกว่าค่ะ เดี๋ยวผลลัพธ์นะคะ ตักจะไปให้ทุกคนดูค่ะว่าสีของชาที่เราชงออกมาเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มชงชาบัวหิมะนะคะ ทั้งสองสีที่มีความแตกต่างเนี่ย ให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าในตัวที่เป็นแผ่นหนาสีเข้มกว่า และตัวที่เป็นแผ่นบางสีจางกว่าเนี่ย เมื่อเรานำมาชงเป็นชาแล้ว ความแตกต่างของเขาจะเป็นในรูปแบบไหนค่ะ เริ่มต้นก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ตามลงไปในชาค่ะ ทั้งสองแก้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะเอาแช่เอาไว้สักประมาณ 2 นาทีถึง 3 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของสีชากันค่ะ และนี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราแช่ชาทิ้งไว้ 2-3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาบัวหิมะของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบไหน และนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เราอบนานกว่า และก็สไลด์ให้มีความหนากว่า สังเกตได้นะคะ สีชาจะออกมาเป็นสีเข้มแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในตัวที่เป็นตัวบางกว่า และอบใช้เวลาที่น้อยกว่านะคะ ลักษณะสีชาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะออกจางกว่านิดหน่อยนะคะ แต่รสชาติของทั้งสองอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันเลยค่ะ และก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่จะแตกต่างกันในเรื่องของสีน้ำในชาเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาลองให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อเราคีบตัวที่เป็นแผ่นชาบัวหิมะออกมาแล้วนะคะ และซับด้วยกระดาษทิชชู่ สังเกตดูค่ะ ตัวที่เป็นสีเข้มกว่าเนี่ย เขาจะมีสีติดที่กระดาษทิชชู่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบแผ่นบางกว่าและสีจางกว่า เมื่อเรานำมาซับกับกระดาษทิชชู่ ลองดูค่ะ ว่าความแตกต่างระหว่างทั้งสองสีเนี่ยจะเป็นแบบไหน คือเอาจริงๆนะคะ เราว่าในตัวที่เป็นแผ่นบางกว่าและสีจางกว่า ตอนที่เราเอามาซับกับกระดาษทิชชู่เนี่ย แทบจะไม่มีสีติดเลยนะคะทุกคน ทุกคนลองดูนะคะ มันแตกต่างจากตัวที่หนากว่าและสีเข้มกว่ามากๆเลยทีเดียว ก็คือสีเขาก็จะไม่ติดกระดาษทิชชู่ เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะที่ชอบทั้งสองแบบก็ลองเลือกทำดูทั้งสองแบบ ทีนี้ตั๊กจะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาค่ะ ว่าวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็จะมีทั้งสองอย่างก็คือใส่แบบกระปุก หรือว่าจะใส่เป็นแบบถุงพลาสติกที่มีซิปล็อกแบบนี้ก็ได้ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ตั๊กก็จะเก็บทั้งสองแบบค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ในช่วงที่หน้าหนาวเนี่ย เรามีความอยากจะดื่มชามากๆเลยทีเดียว เพื่อวอร์มร่างกายให้อบอุ่นตลอดเวลา แต่ว่าอุปสรรคที่มีนะคะสำหรับคนใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างเราๆก็คือเราไม่สามารถที่จะเพาะปลูกบัวหิมะได้ตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ทำได้นะคะก็คือการเก็บถนอมอาหารไว้แบบนี้ค่ะ ช่วงเพาะปลูกของประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์ค่ะ หลังจากที่ผ่านซัมเมอร์ไปแล้วนะคะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือขุดมันขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็มาล้างน้ำทำวิธีการถนอมอาหารโดยการอบแล้วก็ตากแห้งก็ได้ค่ะ เพียงแค่เก็บรักษาไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะมีชาบัวหิมะไว้ชงดื่มได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชมและก็กดติดตามให้กับทางช่อง Nicha Around the World ด้วยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า เพื่อไม่พลาดการอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย